สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาชมข่าว ภูมิภาคกับคุณประวัติวิธิเตชะยศกุล จะพาท่านผู้ชมมาชมโครงการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพผู้นำเสริมความเข้มแข็งของชุมชนท้องถิ่น มีนายอำนาจ อัปการ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลห้วยอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญเข้าอบรมผู้นำยุคใหม่ใส่ใจพัฒนา กระตุ้นให้ชุมชนในท้องถิ่น ได้ใช้ ศักยภาพมีวิสัยทัศน์ กว้างไกลมีทักษะมีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำ บริหารจัดการชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยทุกท่านก็เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกันก็ได้สร้างความประทับใจครับผู้นำท้องถิ่นก็ได้รับความรู้เพื่อจะนำมาพัฒนาในท้องถิ่นตนเอง